ชนาธิป สรงกระสินธ์ได้รับแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมชุดลุยศึกคิงส์คัพที่จังหวัดสงขลา มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเปิดเผยผ่านไลฟ์สดว่า ได้เลือกชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางจากสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดให้ทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ ที่จังหวัดสงขลาระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์กลับมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้ง หลังจากไม่มีชื่อในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์รอบที่แล้ว โดยมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเปิดเผยว่าสำหรับตำแหน่งกัปตันทีมชาติไทยในการแข่งขันคิงส์คัพครั้งนี้ ทางมาซาทาดะ อิชิอิให้แป้งเป็นคนเลือก ซึ่งแป้งก็ได้ขอเลือกชนาธิป สรงกระสินธ์ในการทำหน้าที่สำหรับเจชนาธิป สรงกระสินธ์ช่วงที่ผ่านมาก็ได้เป็นกัปตันทีมชาติมาแล้วหลายครั้ง และตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่อาวุโสที่สุดและยังมีประสบการณ์ ได้รับความเคารพจากรุ่นน้องในทีมทุกคน